นี่นะ เอฟ ซี น้ำมันเรานี่ หยดลงมาติ้งๆเลยนะ เอฟ ซี <laughs> ดู
นี่ฮะ
พี่เอกน้ำมันรถเรานี่หยดลงมาดีมากเลย
เอายางมาเปลี่ยนนะ
เป็นไง
นี่ฟังเสียงนี่
ฟังเสียง
ดูดิ
นี่เสียงดีไหม
เสียงดีเสียงดี ฟรีฟรีตลอดพี่น้องนะฮะ ก็นะครับนี่ตอนนี้เรามาร้านเปลี่ยนยางนะพี่น้องเนาะครับเปลี่ยนยาง
เออแบบมาแบบ คือห้ามจอดไหนเลย
ห้ามจอดเลยเมื่อกี้เติมลมมา
เพราะว่าเมื่อกี้เราเติมลมมาจากบ้าน
อ่า
แล้วกะว่าขับถึงนี่มันจะแฟบพอดี
อ่า
แล้วตอนนี้มันก็แฟบพอดี
นี่นี่นี่ นะทุกท่าน
<laughs> นี่คือ
ใช้ระยะเวลาไม่นานนะนี่
อันนี้คือสาเหตุที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งแวะไหน
อย่าเพิ่งแวะไหน
หิวน้ำหิวอะไรก็อย่าเพิ่งแวะ
เออเออ
มาให้ถึงร้านปะยางก่อน
โอ้ยตายแล้วพี่น้องนะฮะนี่สาเหตุ
เออ นี่แหละนะมันเพราะว่ามันซี่ออกมาแบบนี้เลย
นี่ฮะ เนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านยางแล้วก็โชคดีหน่อย
โชคดี
มาถึงร้านขายยางแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับ
ที่นะครับแถวอำเภอบ้านเรานี่แหละสี่ท่านนะเดี๋ยวเรามาดูรอคิวตอนนี้นะครับรอคิว
เออ อ่ารอคิวรอคิว
ครับ คนทำเยอะหลายคน
อ่ะก็ เดี๋ยวรอเพิ่น
นะครับ
เอ่อเปลี่ยน เฮ้ยเขามีอันนี้ขายด้วยบ่รู้ไงหรือว่าเขาแถมให้
ขายขาย
บ่
นี่ฮะ เอฟ ซี นะครับ ร้านยางเพิ่นก็มีกระถางยางไว้ขายอยู่นี่
โอ้เพิ่นเฮ็ด โอ้เพิ่นก็สร้างเฮ็ดเนาะ
เพิ่นเอายางเก่าเอายางเก่ามาขาย
โอ้ทำได้ไงนี่
ยางเก่ามาทำเป็นกระถาง
โอ้มาตอกแบบนี้เนาะโอ้
เออ
ใช้ได้เลยนี่
เอาไปปลูกผักได้นะนี่ผักบัว
เนาะ ครับผมป่ายางเอาขับมาหรือว่าจังไง
เอ้ายางนาเจ้าคือเป็นคือกัน
ฮะ ยางหนามันส่งส่งแบบนี้เลย
ยางอ่อนบ่ บ่
เออแต่ว่าให้เพิ่นเติมให้ก็ได้
โอ้ นี่นะฮะนะครับคุณก็จะ เปลี่ยนยางนะครับ
อ่า
รถคันนี้ต้องเปลี่ยนยางด่วนนะครับเพราะว่ายาง
อ๋อนี่เป็นลูกชายบอกครับ โอ้เพิ่งเคยเห็นไง
ก็เหมือน เหมือนขานะครับยางก็เหมือนขาด้วยพี่น้องนู่น
เออ โอ้ยนี่มันใช้ดีกว่าไอ้แม่แรงที่เราใช้เนาะ
ไหนเนี่ย
เออมันกึกงึกขึ้นเลยเนาะ
อ้าวโธ่
เออ
ตัวละเป็นหมื่นนู้นนะนี่คอยว่านะ
เออ
นะขออนุญาตเดาผิดก็ขอโทษขออภัยนะ
เดี๋ยวต้องต้องไปคุยกับเฮียเพื่อนก่อน
คุยกับเฮียเพื่อนว่า
อ่าเราเราเราต้องคุยกับเฮียเพื่อนก่อน
อ่า เคยมาแล้วเหรอนี่
เอออัน เคยมาหลายรอบแล้วร้านเนี้ยผมมีแต่ร้านนี้นะ
ร้านประจำคุณเหรอนี่โอ
ใช่ประจำ
้
ผมใช้บริการทุกรอบ
โอ้ย
ที่มีปัญหาเกี่ยวกับยาง
เกี่ยวกับยาง
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ข้าวไป
นี่เดี๋ยว รอสอบถามเฮียเพื่อนว่ายาง ซื้อยางมือสองเนี่ยเพื่อนมีราคาเท่าไหร่บ้าง
อ่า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 
นะเพราะว่ายางเรามันน่าจะไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่เอกไม่ไปด้วยถ้าเอายางนี้นะ
โอ้ยมันกระซ้ำขาหาคาเปน้องไฟสิยางไปน้ำเก่า <laughs> ยาง เอา
อ่า นี่นะ เอฟ ซี
ครับนะนี่มาดูกัน เปลี่ยนยางกันสดๆเลย เอฟ ซี นะทุกท่านนะ
อืม
ลมก็ระหว่างนี้ลมก็ยังออกไม่ขาด
อันมียังราคาถึกๆเนี่ยบ่
ยังยัง
ยังฟังนี่นะ เปลี่ยนน้ำเจ้าซี่เส้นแล้วได้เลยเด้
ถึกทำได้ถึก
เอาแบบนี้แต่ว่ามันดีกว่านี้จังน้อยมันเห็นอันนี้แล้วนี่มันเห็นใส่ในแล้วมันเห็นลวดแล้ว เอาแบบพอได้ใส่ได้อยู่นะ
มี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 
มีอยู่เนาะ
ครับตอนนี้แอนไนก็นะครับนะ ขอมาซื้อนะครับ
อืม
ยางนะครับเปลี่ยนนะครับ
หนึ่งเส้น
ต้องเปลี่ยนเลยนะสภาพแบบนี้นะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เพราะผมเปลี่ยนรอบนั้นอ่ะเส้นหนึ่งประมาณสี่ห้าร้อยนี่แหละประมาณนี้แหละ
เนี่ย ยางคุณอะ ไอที่เพิ่นเอาทำกระถางยังดีกว่าอีกเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
กระถางยังดีกว่ายางรถคุณนี่ คุณไปขี่ได้ไงนี่กระถางยังงามกว่านี่โอ้ยอันไหนเอ้ย
ไป ไปดูไปดูไปดูมามามาพี่เอกมาดูสภาพยางที่เราขี่ <laughs> สภาพยางที่ผมขี่มาตลอดใน เอฟ ซี มันน่าจะไม่ไหวแล้ว นี่ หนักเลย ให้เพื่อนเปลี่ยนเอาเส้นใหม่เนาะ
เออเปลี่ยนไปเลย
นี่ใน เอฟ ซี ก็มีเสียงเพลงนิดหน่อยเย้ายวน <laughs> ชวนติดเหลือง <laughs> เย้ายวนชวนติดเหลือง <laughs> ต้องพูดเยอะๆนะคลิปนี้ไม่งั้นเราจะติดเหลือง
โอ้นี่ฮะคือเพิ่นก็ปล่อยลมออกแล้วนี่ครับยางดูนี่ฮะ
นี่ในเอฟซี โอ
ภาพพี่น้อง้แล้วมันเป็นรอบเส้นนะครับนะมันเป็นรอบ
เออ
รอบ
นี่เอาไปทำกระถางต้นไม้เนาะ
กระถางยังดีกว่ายางเจ้าโอ้ยตายแล้วพี่น้องดูดูสภาพนี้ฮะ
โอ้ตายแล้ว เราขี่มาได้ยังไงนี่
ขี่มาได้ยังไงสาธุนะครับบุญกุศลนะครับ นะบุญกุศลที่เราทำเนาะนะครับดูยางสภาพยาง
<laughs> นี่นะ เอฟ ซี
รอดมาถึง บ้านก็ไม่เลิกกัน
นี่บอ พี่เอกเอาเอาเอาอันไหน
อันไหนเอ่ย
เอาอันไหนดี
นี่คือยางที่ต้องเลือกบ่
นี่ไหม
อันเดียวกันเลยใช่ไหมน่ะ
<laughs>
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวให้เฮียเพิ่นเลือกให้
ไม่ต้องห่วงประสบการณ์ตัวเอาเงินคนหลายแล้ว
อืม ฮะเอาตาตายแล้ว
ไปแล้ว
เจ้าคือว่าจังสา
ตัวเอาเงินคนมายี่สิบปีแล้ว
โอ้
ตายแล้ว
โห เป็นจะไดมั่นใจบ่ร้านประจำบ่ใครคาคึกบ่คือบ่
กูต้องห่วง
มาตรฐาน มันต้องแบบนี้
ประประกอบขึ้นประกอบขึ้น
บ่ต้องห่วงประสบการณ์ตัวเอาเงินมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ประสบการณ์อ่ายี่สิบปีเป็นเรา รับประกันนี้เบิดมือ ประสบการณ์
รับประกันเมื่อมือ โอ้ย
รับประกันทั้งวันนะพี่น้อง
ทั้งวันรับประกันล้วนๆ
โอ้ย เดี๋ยวไปเลือกให้เราเองนะเพิ่นดูให้เรา เราก็ดูคร่าวๆ
นี่อันยางเอาไว้ไปลอยน้ำก็ได้นี่เพิ่นก็สีขายอยู่ดอกเบิงส่งนะ
ไหนนู่นบ่ เอาเหรอ
เออเผื่ออยากจะไปใส่มองใส่หยังก็ได้
โอ้แม่นแม่น
เนาะ
นี่นี่
ใส่มองนี่คือจะได้ไหน
กระทะก็มีนี่พวกกระทะเก่านี่
โอ้โหเราซื้อกระทะนี่ไปทอดไข่ดีไหม
ใช่เรากินอร่อยเลยบ้าคนละกระทะ
มันคนละเรื่องกัน
คนละกระทะ
เพราะแต่ว่ายางยาง
ยางเปอร์เซ็นต์เยอะไหม
ยางเพิ่นเยอะเนาะ
เออยางเปอร์เซ็นต์มันเยอะ
ยางเปอร์เซ็นต์มันก็มีใน เอฟ ซี
นะมีหัวควายไว้ให้แบบว่านะครับโชว์ด้วยเนาะ
เออ
เอออรพันธ์ครับขาย อรพันธ์
โอ้ ยางเปอร์เซ็นต์น่ะนะ
หมดแล้วเขาควาย
โอ้โห
เขาควาย โอ้เขาควาย
โอ้แอนไน สภาพไม่น่า
ไม่เราเราเราต้องเอามันดีหน่อย
ไม่เอาแบบนี้ นี่นี่อย่างนี้นี่ได้อยู่นี่ นี่ได้อยู่นี่
นี่นะ เอฟ ซี
เฮ้ย นี่นี่เอามางาม
บอกเจ้านี่อันละพัน
ยัง
อันละพัน
ใส่ใส่
อันละพันครับ
อารพันธ์บอกค่ะอู้นี่ไม่ไม่มาดูมาดูของดี
ยังล่ะ
อันละพันครับนี่นี่นี่อันละพันนี่
นี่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 
มีอะไรโอ้อารพันธ์
โอ้สิบติดเหลืองบ่ <laughs> อ่ะเซ็นเซอร์ซะหน่อย อ๋อมันไม่น่าจะติดเหลืองเนาะเป็นไม้เนาะ
หนังกระติกหนังกระติกศิลปะ
อันละพัน
โอ้
โอ้
แต่แล้วค่อยไม่ดูดีกว่า
โอ
ทุกท่าน้นะตอนนี้เพื่อนก่อนนะครับระหว่างรอแล้วก็ขออนุญาตรีวิวร้านของเฮีย
<laughs> ค่อยเสียงแล้วคลิปนี้ค่อย
เป็นใจดีสนุกสนานนะครับ นี่กระทะรถเจ้าใช่ไหมนี่
เออกระทะมันดีอยู่เนาะ
ดีไม่เป็นไรเนี่ยกระทะดีอยู่ใช้ได้ครับ เปลี่ยนจุ๊บเปลี่ยนจุ๊บด้วยไหมหรือเปลี่ยนยาง
เดี๋ยว ฮะ
จุ๊บเดิมป่ะ
น่าจะเปลี่ยนให้นะเพิ่นเปลี่ยนเปลี่ยนให้ได้ทุกทีนะเพิ่นจะเอาอันใหม่มาใส่
บ่เออมันต้องเปลี่ยนจุ๊บนะเปลี่ยนยางต้องเปลี่ยนจุ๊บไปด้วย
นะเพิ่นจะเปลี่ยนให้ใหม่อยู่ นี่คือร้านประจำนะ เอฟ ซี นะครับที่มาใช้บริการกันต่อเนื่อง จนถึงตอนนี้ นะ ร้านเพิ่นก็เปิดมา ต่อเงินมายี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
แม่นเนี่ย
เออ แต่ก็น่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดปีนะถ้าปีนี้ อืม อ่ะก็นี่เห็นไหมเพื่อนก็ทำรถใหญ่ด้วยนะ นะ เอฟ ซี เฮ้ยเพื่อนสิขับรถเขาเฮามาบ่ บ่ได้ได้ขับบ่ได้ได้พี่ใหญ่เล่าบ่ได้ใส่อยู่เลย เราก็ฝากคลิปไว้ตรงนี้นะ เอฟ ซี ไปดูว่าเราจะเลือกยางแบบไหน